ครับก็สวัสดีครับพี่น้องขอสวัสดีพี่น้องเบอร์สุขุสุขคนครับผม พบพอพบเจอกันคือเก่าเหมือนเดิมกับผมบ่าวบอนคนซีสเกตหรือหนุ่มอีสานทำงานใต้แล้วครับเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เมื่อวานบ่ได้มาหาครับผม โอ้ยเฒ่าพี่น้องเอ้ย โอ้ยเฒ่าทิม เสียดายเด้พี่น้องเอ้ย แต่ว่ากับพ่อเอาได้อยู่ครับนี่ หนึ่ง สองสามสี่ กับพ่อปุนอยู่ครับแต่ว่าต้นนี้บ่ได้ละ ดอกใหญ่นะนี่ถ้ามันบ่เหี่ยวนี่ แต่ว่ามันเหี่ยวนะครับเนาะ แต่ว่าผมจะบ่ค่อยเก็บดอก เดี๋ยวผมจะไปรอหาหมูมันก่อน เผื่อพอนะครับเนาะ บ่ค่อยเอาดอก เดี๋ยวสิปิดไว้ก่อน บ่ได้ย่างหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยถ้าย่างมาสิไข่อยู่ อ่ะปิดไว้ก่อนครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ เฒ่าทิมละ เอาบ่ได้ละครับมันเฒ่า โอ้ยเนาะ เอาเอา เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ครับเนี่ยไต่ใหม่นะ มันเป็นไข่อยู่เดี๋ยวเขาปิดไว้สักก่อน แต่ว่าถ้าบ่เก็บมันก็สิบ้านมื้อแลงก็สิเน่าแล้วนี่แต่ว่าถ้าสิรอ รอให้สองไข่นี่นำนะครับเนาะเอาสิเก็บเดี๋ยวจะมาเก็บม้วนนี่ก่อนแต่ว่า บ่เก็บดอกครับเลาะก่อน ขออนุญาตเลาะหาก่อน เพื่อได้พอตื่มกันเนาะครับเนาะ โอ้ยหมู่บ้าน ห่วย มันแม่นหยังอันนี้คือเวอร์อยู่นี่โอ้ยบ่แม่นเด้อตัวนี้กินบ่ได้เด้อ เดี๋ยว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  ฮะโอ้ยมันบ่แม่นเห็ดกิน โอ้ยพี่น้องบ่แม่นเห็ดกินครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย โอ้ยเห็ดตายเบื่อ เห็ดตายเบื่อครับบ่แม่นเห็ดกิน ต้องระมัดระวังเด้อผู้มาหาก็ได้ แต่ว่าดอกก็คือเท่าไดครับแต่ว่าบ่แม่นตัวนี้ครับ เก็บถิ่มนะครับเนาะ เอาไว้บ่ได้ดอกเอาไว้คนก็สิมาพอ เดี๋ยวก็จะเอาไปกิน เดี๋ยวเหยียบถิ่มก่อนครับ เห็ดนี่มันเละๆ พอคน มันเละแล้วเขาเอาไปบ่ได้หรอกนะครับเนาะ นี่อย่างอันนี้พี่น้องมันเห็ดขอนย่างบ่นี่ โอ้ย ก็ยังนิ่มอยู่นะครับ แต่ว่าก็แก่แล้วล่ะ ก็สิเฮ็ดก็ต้องเอาไปแช่น้ำก่อน จนกว่าจะกินได้ เอามาเติมกันนะครับเนาะบ่เก็บแล้วครับเดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อน เลาะมาอีกจักหน่อยก่อน เก็บเทื่อเดียว หัวมันไปตุ่มๆนะ ตุ่มๆเป็นไข่ เป็นไข่ตะปุติปิเนาะพี่น้องเนาะ แกงสดน้ำหวานจ่วยจ่วย คือแกงเห็ดละโงก เมื่อวานผมไปใส่ผมคือบนย่างวะ โอ้ยเบิ่งพี่น้องเลย เบิ่งครับ เน่า สองดอก เอ๊ะเมื่อวานผมไม่เห็นหยังวะ ผมคือบ่ได้เลาะ ถ้าเลาะเมื่อวานสิได้หลายดอกเติบอยู่นี่ ยากหยังบุเมื่อวานก็ได้ จักยากอีหยังเมื่อวานนี่ ปกติแถวนี้นะมันสิออก ออกดีแถวนี้ แต่ว่าคือมิดแต่บ่ไปออกหมองใหม่นะ แต่ว่ามันเป็นขี้เถ้าใหม่บ่เขาเพิ่งตักมาบ่นี่ คือสิแม่นล่ะพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องเบิดแล้วล่ะครับสิแม่นพอแต่หมู่นั่นล่ะสี่ดอกกับสองไข่ครับ เห็ดขอนขาวน่ะเนาะครับเนาะ ไปเก็บเอาหมู่นั่นล่ะครับเอ้า ฝากพี่ฝากน้องไปซ้ำนี่กับคลิปนี้ เห็ดสั้นๆเนาะครับเนาะเดี๋ยวมาเลาะหาเห็ดก็พอได้ พอได้ปนอยู่หวะ อ่ะ พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ